โอเคครับ เพื่อนๆเราก็มาทำ quest กันต่อนะครับ โดยที่เราได้หมวกกับดาบสุดเทพนะครับ ดูการฟันนี่นะสองทีตายครับ อย่างแรงอ่ะ แล้วเราก็จะไปพยายามเคลียร์ quest หลักต่างๆ ตามเมืองให้ครบนะครับ โอเค มาดูที่เมืองหลักของเราก่อนครับ มี quest สีเหลืองขึ้นมานะฮะ เลเวลยี่สิบห้า เอาไว้ก่อน <laughs> ไปทำ quest เมืองอื่นก่อนแล้วกัน นี่ครับเรามาดู quest เมืองนี้ครับว่าโอเคไหมเลเวลห้าทำได้อยู่นะ ผู้ช่วยช่างตีดาบ ไม่จริงน่าคิดแคท กำลังหาผู้ช่วยเหรอ แม้แต่พวกหมาจากอาณาจักรลูปัสยังต้องมาหาอาวุธจากเธอ นี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ของดีก็ได้ อือฮึสเพอร์รี่ พวกเจ้าสองคนมาที่นี่เพื่อสมัครเป็นผู้ช่วยหรือเปล่า ขอให้ใช่ทีเถอะ ใช่แล้วมาสเตอร์คิด เราจะช่วยอะไรได้บ้าง ข้ากำลังอยู่ในช่วงปฏิวัติวงการสร้างชุดเกราะดูสิ แต่ข้าต้องการของของข้ามันยังอยู่ที่เมืองอุ้งเท้าตะวันออก พวกเจ้าสองคนสุดแสนจะน่ารักจะช่วยไปเอามันมาได้ใช่ไหม แน่นอนที่สุดพวกเราเริ่มงานได้ โอเค ไปลง dungeon หาของให้มาสเตอร์คิดนะครับ ชื่อชื่อ โอ้โห สุด map เลย มาเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย อย่าขวางทางพวกนาย ไม่รู้ความแรงของดาบเราแล้วเหรอ อืม กิ้งโลกิ้งตัวหลบหนึ่งที เฮ้ย monster เต็มเมืองเลยครับ อืม เราไม่กลัวครับดาบเราโหดจัด นี่ สืบ ไปเช็คของคิดแคทกัน กลายเป็นคิดแคทไปแล้ว เชื่อ ของของคิดอยู่ไหนอะ ข้ามีข่าวร้ายจะบอกไม่เอา เราได้ส่งพัสดุออกไปกับเรือ แต่หลังจากนั้นเราไม่ได้ข่าวมันอีกเลย อะไรนะ ดูที่เลขแท็กบนพื้นสิ เราจะได้ตามมันไปได้ โอ้ มี tracking ขึ้นมาให้เราตามนะครับ เราจะได้ของของมาสเตอร์คิดหรือเปล่า โอเค วิเลข track ตามไปไกลเลยไกลเหมือนกันนะเนี่ย ลงไปใน dungeon ครับ เฮ้ย พวกนาย มายังไงเนี่ย โอ้โห ลดเลือดไปครึ่งหนึ่ง เลข track ชี้ไปยังรูนั่น จะดีไหมถ้าเราจัดการให้หมดแล้วเข้าไปสำรวจข้างใน ศัตรูจะอ่อนแอจากพลังเวทนะฮะ จึบ โอ้ ไม่เท่าไหร่ อืม โห ดูความแรง นี่มันแบบว่า quest เบื้องต้นครับ เฮ้ย เคลียร์ให้หมด dungeon กวาด ตุ้ม ข้าคิดว่าพัสดุคงถูกกินโดยพวก monster แน่ๆ คิดคงจะเศร้ามาก กลับไปบอกเธอกันเถอะ อ่ะสรุปว่าเราไม่เจอของอะฮะเนี่ย แล้วในนี้มีอะไรเอ่ย อ่า เปิดไม่ได้ครับ ต้องใช้กุญแจ งั้นไปดูกล่องล่างก็ได้ เปล่า อุ้ย เสื้อ ชุดเกราะเลเวลสอง มันน่าจะอ่อนกว่าชุดเกราะเราอะเนี่ย นั่นไง อันนี้เก่งกว่านะฮะ มาสเตอร์คิด เรามีข่าวร้ายจะมาบอก แล้วพวกเจ้าได้พัสดุของข้ามาหรือเปล่า ไม่ มันไปนอนอยู่กับพวกปลาแล้วน่ะ นี่เป็นฤดูกาลใหม่ของบ้านแห่งแผ่นจารึก ข้ากำลังวางแผนจะไปอยู่ นี่ข้าไม่รู้มาก่อนเลยว่าแฮงโอเวอร์รูทได้กลายมาเป็นผู้ว่าของเมืองอุ้งเท้าแมว เราเสียใจจริงๆที่ทำให้ผิดหวังคุณผู้หญิง อ่า ไม่เป็นไรหรอก นี่ของตอบแทนพวกเจ้า โอ้ ได้ชุดเกราะเลเวลสามนะครับ แต่ถ้ายังอยากช่วยข้าสร้างชุดเกราะแบบใหม่อยู่แล้วก็ รู้นะว่าข้าอยู่ที่ไหน ได้เลยครับ คุณผู้หญิง ตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจไหม นั่นคือป่าลึกข้างหลังข้านะห้ามเข้า อยู่ห่างไว้ มีการมาไล่เราครับ มันมีอะไรโหดๆอยู่เหรอ ครับ เราพักเติมเลือดสักหน่อยครับ อันนี้มี quest เหลืองนะครับเนี่ย โอ้ ภารกิจเลเวลแปด เนื้อเนื้อเนื้อ ตูดแมวตัวไหนเขียนขึ้นมาเนี่ย <laughs> ตูดแมว ข้าเอง ข้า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 เอง ข้า เจ้าจะช่วยเราใช่ไหม ใช่ไหม เอ๊ะ ตัวนี้เป็นแมวติดอ่างนะครับ เมียวอ่ะ แน่นอน เจ้าลูกแมวข้าง พ่อข้าได้ขายเนื้อรสเลิศอย่างไม่น่าเชื่อให้เรา แล้วเราก็กินไปหมดแล้ว ช่วยเราหาเนื้อหน่อยเถิดได้โปรด เราต้องการเนื้อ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 นั้นจริงๆ <laughs> แม่เจ้า เธอพร้อมจะตะครุบเนื้อแล้วไปหาเนื้อมา เหมือนตอนนี้เขาหิวจัดนะครับ เนี่ยเหรอ เธอกินเนื้อพวกเม่นพวกนี้เหรอ คนได้หยิบเนื้อมาจาก monster เดี๋ยว มันมีอะไรแปลกๆอ่ะ อากเนื้อ น่าเสียง <laughs> พวกเขาครวญครางเหรอ เราเราเข้า เราต้องการเนื้ออีก โห เราต้องการเนื้อกันเยอะขนาดไหนครับเนี่ย อุ้ย มาเป็นกองทัพ ใส่แหลก ผม คุณเหยียบเนื้อมาอีก เราต้องกลับแล้ว ถ้าพวกเขากินเจ้าขึ้นมาล่ะ โอ้โหเหมือนเหมือนพวกนี้ข้างอยากจะกินเนื้อมากจัด นี่เอาเนื้อไป กลิ่นนี้เหมือนกับเนื้อที่พ่อข้าขายเลย แต่ทำไมที่นี่พวกเจ้าหลายตัวถึงบั้นท้ายปุกปุยแบบนั้นล่ะ เจ้าช้าเกินไปเรากำลังคิดว่าจะกินเจ้าแล้ว หืม ล้อเล่นนะ <laughs> ขอบคุณและรับนี่ไป โอ้ชุดเกราะอัศวิน อัปเกรดเป็นเลเวลที่โหดขึ้นนะฮะ เราก็น่าจะใส่เพื่อเพิ่มพลังได้มากขึ้นนะเนี่ย ชุดเกราะอัศวินเลเวลเจ็ด อันนี้มี quest เนื้อระระดับเลเวลสิบสองให้เราทำต่อนะครับ เอาเนื้อมาอีก เรากินเนื้อตากแห้งไปแล้ว คราวนี้เราต้องการเนื้อจากความมืดมิด โห หิว หิวมากเลยดูจากสภาพแต่ละคนนะครับเนี่ย เนื้อที่ได้มาจากในถ้ำ หาให้เราหน่อย <laughs> ไม่งั้นเราจะกินเจ้าซะ กินเจ้า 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 พวกนั้นเสียสติไปแล้ว เราต้องไปเอาเนื้อนั่นเดี๋ยวนี้ เจ้าพวกนี้มันคลั่งไปแล้วครับ นั่นถ้ำนั่นจัดการ monster ให้หมด เราต้องการเนื้อทั้งหมด เราจะไปค้นเนื้อทั้งหมดในถ้ำมา ให้เจ้าพวกแมวคลั่งกินกัน นี่นี่ อืม เอาเนื้อมา ชั่ว เฮ้ย เนื้อไปไหนหมด เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อนอุ้ย monster ใหม่ อะไรอ่ะ อุ้ย หนาอยู่อะเนี่ย เนื้อน่าจะอร่อยละ อืม เนื้อเจ้าอร่อยมากใช่ไหม เฉียบ ได้อะไรวะ ได้ดาบมานะครับ แต่มันก็ยังเทียบดาบของเราไม่ได้อยู่ดีอะ เชื่อ ตรงนี้อีกสองตัว อืม หมดถ้ำ นี่น่าจะพอแล้วนะ ไปกัน เจ้าอยากโดนกินเหรอ ไม่อยากนะสิ รีบเอาเนื้อไปให้ชาวบ้านก่อน นั่นบ้านท้ายเจ้ามันปลุกปุยทวีคูณขึ้นไปอีก เนื้อ เอามาให้เราและเอารางวัลไป <laughs> ได้เนื้อแล้วก็รีบไปเลยครับสงสัยไปกินต่อ เมียวมานี่ ข้าเลสเป็นชาวแมวเพียงตัวเดียวที่ยังมีสติสตังเหลืออยู่ หยุดให้เนื้อพวกเขา แต่พวกนั้นจะกินสหายเหมียวของข้า งั้นต้องทำให้พวกเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม ทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นที่พ่อค้านั่น ถ้ามันจะปกป้องสหายเหมียวได้ก็ไปกันเถอะ ข้าจะคิดแผนก่อนเช็คที่กระดานอีกรอบนะ แสดงว่าพ่อค้าอาจจะใส่กัญชาแมวลงไปในเนื้อก็เป็นได้นะครับเนี่ย กำจัดท่าเนื้อข้ามีแผนที่เดิมที่เคยเจอกันเลสของพวกเจ้า แล้วเขาก็มายืนรออยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ข้าได้จัดการที่จะเก็บเนื้อประหลาดโดยที่ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าเราโยนมันทิ้งชาวแมวทั้งหลายก็จะไม่อยากกินเนื้ออีกต่อไป ใช่เลยแต่ข้าขี้เกียจนะเพราะงั้นเจ้าจะช่วยโยนมันทิ้งไปได้ไหม แค่เทลงมันทิ้งลงในพุ่มไม้ที่ไหนสักแห่ง มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณเทเนื้อลงบนพุ่มไม้ โอเคเราจะไปเทให้มันไกลกว่าเดิมนะครับ อืม แล้วเราก็ลองกลับไปดูที่ quest ครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม แต่ก่อนก็ สัตว์หน้าไปก่อนเลยหนึ่งที มันเงียบเกินไปนะเลสไปไหน ว้าว <laughs> ทำเสียงซะน่ากลัว monster ออกมาจากบ้านหลังนั้นหรือ เฮ้ยหรือว่าพวกนี้มันกลายเป็น monster ไปหมดแล้วเนี่ย โหมันเริ่มมีมาเยอะเรื่อยๆ หืมนัวมาก อุ้ยเกือบตาย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นก็เติมเลือดก่อนนะครับ ชุดก่อนเราค่อยๆ regen นะ โอ้เจ้าทำมัน เลสเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีฝูง monster อยู่ในเมือง ข้าข้าเห็นบรรดาชาวแมวกลายร่างไปเป็น monster อะไรนะ มันต้องเป็นเพราะพ่อค้าเนื้อนั่นแน่ๆ ข้าจะกลับมาคิดบางอย่างก่อนเช็คที่กระดานภารกิจอีกทีนะ ได้หมวกอัศวินอัปเกรด และ level up มาเป็นสิบเจ็ดครับ ภารกิจที่สี่คนขายเนื้อ โอ้อันนี้ภารกิจเลเวลยี่สิบเลยเนี่ย พ่อค้ามาแล้วช่วยด้วยเมียว เลสกำลังมีปัญหาแล้วเข้าเถอะสายเหมียว อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย และดูเหมือนว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นด้วย ข้าเห็นเส้นทางอีกเส้นแล้วเข้าอ๋อ เราต้องตาม tracking ไปหาเลสนะครับ ไอ้นี่อย่ามากวนใจ อืม กวนใจระหว่างทางครับ เหลืออยู่ในถ้ำนั้นเหรอ โห อืม มาต้อนรับสองตัวเลยครับ เส้นทางนี้นำไปยังถ้ำนั่น เลนอาจตกอยู่ในอันตราย จัดการทุกอย่างข้างในนั้นนะ สหายเหมียว ชึบ โอ้ ดันเจียนแปลกประหลาดมากเลย เฮ้ย ข้ามไม่ได้เหรอ เฮ้ย อืม โอ้ คอมโบสามตัวเลยเหรอ จ้า นี่ไง มีมังกรน้ำแข็งด้วยนะครับ เอ้า เดินแบบปกติไม่ได้เหรอ นี่ เอาของเอาสมบัติก่อนเลย หมวกจอมเวทขาว นี่ โห เกาะแตก มังกรไฟ เหมือนมันจะเดินได้บางที่นะเนี่ย อันนี้มังกรน้ำแข็งนะครับ โอ้ เวทเท่มาก อันนี้สิ นี่ตรงนี้เดินไม่ได้เหรอ อ่า ไม่มีกุญแจอีกแล้วอ่ะ อ้าว กลับทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ไม่ได้ เราต้องออกไปทางนี้ แล้วก็ลงข้างบน นี่ ออกทางด้านซ้าย โอเค ไอ้ตัวมือนี่ไม่เท่าไหร่ อืม ไม่โดนไฟ ผ่านแล้วครับ เราช้าเกินไปเลยไม่อยู่ที่นี่แล้ว เราควรออกไปดูข้างนอกอีกครั้ง จานเลนไม่อยู่แล้วนะครับ เอ้า แล้วอันนี้เดินไม่ได้เหรอ เฮ้ย โห ทางแปลกมาก ตึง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 ได้ชุดเกราะเพิ่มครับ เป็นเลเวลสิบสอง ตอนนี้เรามีตังค์อยู่พันสี่ อือหือ ไปเร็วออกไปข้างนอกกัน มีเส้นทางสองเส้นทางเลือกสักเส้นทางหนึ่งนะสหายเหมียว ไปทางซ้ายนะฮะ <laughs> เจ็บตัวโชว์ มีที่ save ไหมเนี่ยทางเนี้ย ขอนอนพักที่เมืองก่อนนะ ภารกิจนำทางเราไปทางนี้นะครับ ผม นี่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 แน่ นำทางเราไปไกลมาก เฮ้ยเลสอยู่นู่นไง เจอแล้ว เมียวนั่นเลสนี่ใช่ไหม เลสจะปลอดภัยดีไหมแล้วพ่อค้านั่นอยู่ไหน เจ้ารอดมาได้ยังไงจากทั้ง monster และ dungeon นั่น เลสเจ้าคือพ่อค้านั่นมาตลอดหรือ ดาโคได้ให้เนื้อข้ามาและสัญญาว่าจะทำให้ข้าเป็นเศรษฐี ไอ้คนนี้มันหลอกขายเนื้อให้ประชาชนเหรอครับเนี่ย เฮ้ย โอ้กลายร่างไปแล้ว อะไรอ่ะ ทำไมมันดู น่ารักมากกว่าน่ากลัวเนี่ย คนขายเนื้อ วี เอส คนขายเนื้อ นี่ มาดิ โอ้ย โอ้โหเกือบตาย โนอัพพอดี ได้คนจะกินเนื้อเข้าไปใช่ไหม ความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมวได้จริงๆว่าไหม <laughs> ข้าว่าเราถูกขัดขวางด้วยแผนการอีกอันของดาโคสล่ะเป็นงานที่ดีจริงๆ อุ้ย โอ้ level up เพียบเลยครับ จีแวะอันนี้หน่อย quest เลือกสิบห้า วันเริ่มเทศกาลคริสต์มาส โอเค เรากำลังเตรียมตัวสำหรับปาร์ตี้คริสต์มาสแต่ว่ากล่องของขวัญกลับหายไปหมดเลยช่วยด้วย ในช่วงคริสต์มาสนี้ มักจะมีบางอย่างผิดปกติอยู่เสมอเลยเราควรช่วยนะ Perfect เราน่ะหวังว่าจะเนรมิตปาร์ตี้สุดยอดให้กับทุกตัวได้แต่ว่าของขวัญ ไม่ต้องห่วงเราจะตามหามันให้เจอเอง เรามาหาเบาะแสกันเถอะสหายเหมียว นี่เหรอ ข้าเห็นเส้นทางไม่น่าไว้วางใจสองเส้นเลือกดีๆหน่อยละกัน อะไรตัวสลามเหรอ กองหิมะ เราต้องหาว่ามีอะไรอยู่ที่ปลายทาง อันนี้คือเบาะแสใช่ไหมครับเนี่ย เชื่อเชื่อ อืม ผม มีเบาะแส ก็ไปทางนี้ต่อ ว่าตรงนี้ monster เพียบเลย อืม มา อ้อมภูเขาไปอีก เฮ้ย เดี๋ยว นั่นมันวงเวทนี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย วงเวทขึ้นตามหิมะทุกตัวเลยอะ พระเจ้าเหมียวเตรียมตัวดีละสหาย monster ออกมาโอ้โห โอ้ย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  บินเร็วจัง อืม ไม่ตั้งตัวเลย โหโชคดี level up นี่ตัวหนึ่ง อืม เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ขอเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน วงแหวนมันกระพริบกระพริบนะครับ นั่นเครื่องรางเพิ่งปรากฏขึ้น เอ๋ นั่นมีคำว่าความเอื้ออาทรเขียนอยู่บนนั้น ความกตัญญู ครอบครัว การให้อภัย และสุดท้ายคืออะไรวะ อันนี้คือความว่างเปล่า วงเวทนั่นหายไปแล้ว แต่พวกของขวัญยังคงหายไป งั้นกลับกันก่อนเถอะ แล้วก็หมั่นไส้สองตัวนี้จังเลย บินไปบินมาเนี่ย คนจะทำ quest ก็บินอยู่ได้ นี่ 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 เอ้ย เดาว่าเจ้าคงหามันไม่เจอสินะ พระเจ้าเหมียว ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเลวร้ายลงเรื่อยๆ เจ้ารู้ไหม ข้าเพิ่งเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับวงกลมประหลาดที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันที่เมืองบางเมือง นั่นฟังดูเหมือนเบาะแสเลยนะ เมืองไหนหรือ ที่หนึ่งที่เมืองฟิชเชอร์แมว <laughs> ที่เมืองฟิชเชอร์แมวเฟน <laughs> ที่อยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ เอานี่รางวัล ไปเมืองฟิชเชอร์แมวเฟนกันเถอะ สหายเหมียว โอเค ฟิชเชอร์แมวเฟนหรือฟิชเชอร์แมนเฟนฟะเนี่ย น่ามี warp นะครับเนี่ย โอ้มันยังคงเป็น quest จัดการมังกรนั้น ไหนเราลองไปฟัดมันดูอีกรอบนึงซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ มันบินไปบินมารอให้เรามาจัดการ อย่า ไม่กลัว มาเลย เราโจมตีแรงแล้ว เออ เออ ดูดิ ไงเรา อืม เลือดไหลเป็นน้ำ อุ้ย สามเอ็ด นี่แน่ โอ้ย อย่าประมาท เย้ เรียบร้อยครับ มังกรตัวนี้ มาซ่า เราเยี่ยมยอดที่สุดเลย โอ้ ดาบเท่กว่าเดิมอีก นั่นตาฝาดหรือเปล่า นั่นพี่สาวของเจ้า เนี่ยขอดูดาบก่อน อ้าว ดาบไปไหนอะ เลเวลสอง โจมตีหก โอ้ อย่างเท่อะ แต่อันนี้แรงกว่า อ้าว พี่สาวเราหายตัว โอ้ ไอตัวนี้มาอีกแล้ว ดาโคส ว้าฮ่าฮ่า ชอบภาพลวงตาของข้าหรือเปล่าล่ะ มาเอาคืนเธอมาให้เราเดี๋ยวนี้นะ ใจเย็นๆ เจ้าดวงวิญญาณตัวน้อย ยังเหลือมังกรของข้าอีกสองตัว ต่อไปก็เตรียมตัวตายอยู่ในน้ำนี่แหละ <laughs> ข้าทิ้งเวทติดตามไว้ที่ดาโคสแล้ว เขาจะนำทางเราไปยังพี่สาวของเจ้า ไปตามทางที่เขาไปเร็วเข้า โอ้ ติดตามไกลมาก เราลองตามไปดูก่อนนะครับว่ามีอะไร แต่ไม่รู้ว่าเลเวลของเราเนี่ยจะสู้กับบอสตัวต่อไปได้หรือเปล่า ดินแดนที่สาบสูญ โอ้โห มันมีเหตุผลที่เราต้องวิ่งหนีใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ตายตาย โอ้โห ตีไม่เข้า สาบสูญก็ไปดีกว่าครับ เหมือนเรายังสู้ไม่ไหวนะครับเนี่ย เราไปฟาร์มเลเวลก่อนละกัน ดูสิ มีเวทใหม่ๆให้อัพไหม อ้าว เวทใหม่มาแล้วครับ แต่ที่ตัวเองเพื่อใช้อุ้งเท้าแห่งการฟื้นฟู และบาดแผลจากเวทมนต์ทั้งหลายจะหายไป ห้าสิบทอง เย่ เวทใหม่ครับผม โอ้ อ๋อ เราใส่ตามปุ่มได้ แจ่มเลยครับ นี่ครับได้เวทใหม่ โอ้โห ฮิล เฮ้ย น่าอัพเพิ่มมั้ยเนี่ย อัพเลเวล สามร้อยห้าสิบเลยเหรอ เย่ ต่อไปก็หกร้อยห้าสิบ แต่มันจะช่วยเราได้เยอะนะ เวลาต่อสู้อะ สำหรับในคลิปนี้เราก็จัดการมังกรตัวที่ขวางทางเราไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ต้องอัพเลเวลกันต่อไปนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ